สำบายดีพี่น้อง
ตอนว่าซื้อแป้งไว้นะ
ตอนนี้กำลัง พี่ดาสิแห่เคยมาพี่น้อง
ป่าไปแปลงชมตอนไหน
อ่ะเต้าตะลึงอีกได้ อ่ะเธอ
เอาอีเรื่องไปน้ำหนักหลักเลยมันจะเขาจะยานเนี่ย
แป้งมาเมื่อกี้ดิ
เพราะมันใหญ่แล้วไปเลยมึงคุกอยู่
อะไรบอก
มาว่าสั่นให้ประตู
เอามา500เหรอ อาจารย์ประตู
คนมากเคยขึ้นน้อยแต่ คือบ่หลายปานใด
นะอยากแล้ว
มาน้ำเคยขึ้นน้อยแถว
อ๋อยังท่านเมิดยังขาลุดอยู่นี่
โอ้
จูหนึ่งอยู่นี่จูนั่นแหละ
ยังขาจูเคยบ่
อันนี้นะเขาจะเมื่อจนเบิดเลย
เนาะ
ไปที่อยู่ภูแค้นมันยังไม่ยัง มาช่วยก็ได้
รอถาเคยพี่น้อง ตอนนี้เจ้าบ่าวกำลัง มาพี่น้อง โอ้ยประตูเงินประตูทองอะนะ ประตูเงินประตูทองงานนี้นะเจ้าบ่าวจนมาสั่น
เขาจะไปบุญเบิดเฮามีเอามาตีนี่
ไปนะเอากับไปนะ โอ้ยด่านพี่น้องเอ้ย
ก็บอกละวันนี้พ้น โอ้นะแม่
เจ้าบ่าวเราก็ซื้อมาว่าเป็นหยัง
ไม่เงียบไปทางไหน
แกะอีกได้แล้ว
เตรียมแบบยังอยู่นะคะลาติปะ
น่าเธอหากะสิว่าได้ยินเสียงเฮล กูก็ไปบักไก่แล้วคุณน่ะ
แล้วบอกบ่อยใช้บ่ให้ใส่
แล้วเราวนกันถอดเกินถอดอันนี้ มีคนงาม
เอ้ย
เห็นไหม
มาเถอะเสียงเบลอเลยเนาะ
บ่าวก็รอเขาใส่ทองลงไปเลย
จุนกระบ่าวขืนเพื่อน
สรุปนะคะจำคันสูงมันจะผักกันดูสิ มองหายจะสูงๆเป็นลิ้นแล้วเนาะเป้งเป้งเป้ง
เป่งกับโบเป่งน้ำดอก ไปถือตีนนึกถึกเลย
ทั้งหัวเพื่อนอะไรบอก
มันสิได้แล้ว ทดสองเลย ใช้หมออันนั้นของบ้านนะให้ใต้เท่านั้นอ่ะ
เดี๋ยวว่าอีหยังมาอุบุ
ของร้านขนาด
เขาเลือกเป็นอยู่งามอยู่สนี่นะ มันมีอันเผาเนาะ
ใส่ขึ้นในหัว
สบายดีพี่น้อง ผูกแขนพี่น้อง
ได้แล้วบ่ ยังแล้ว หามาโลด
มาอย่างนั้นช่วยหมอนั่น
เมีย
อยู่นอกคุณวะ นี่น่ะเข้ามา
ข้างไก่ผู้ยิ่งด้วยสวนเบิ่งดูทางหนังข้างไก่
มีแล้วหมอน่ะมีแล้วนะ เอา อันนั้นเฮ็ดก้ม แล้วเป็นสูตร มีหมอ
ໂອ້ ດົງໃຫ້ເປັນດົງກະແມ່ນນ້ຳມະນີ ໂອດ ດົງໃຫ້ປົງແມ່ນ້ຳກະແມ່ນນ້ຳມະນີ ໂອດ ຈອງກະແມ່ນນ້ຳມະນີ ໂອດ ພີ່ນ້ອງຮັກແພງກັນກະແມ່ນນ້ຳມະນີ ໂອດ ຫົວຄົນກາຍພັນແທ້ກະແມ່ນນ້ຳມະນີ ໂອດ ໃບຫຍ້າໃຫ້ປົງເປັນໃບກະແມ່ນນ້ຳມະນີ ໂອດ ຂີ້ເຕົ່າໄຟໃຫ້ເປັນນວນກະແມ່ນນ້ຳມະນີ ຫົດຕອນໃຫ້ມັນປາກະແມ່ນນ້ຳມະນີ ຫົດນາໃຫ້ມັນເຂົ້າກະແມ່ນນ້ຳມະນີ ຫົດເລົ້າເຂົ້າໃຫ້ເຂົ້າເລົ້າເລີຍເຍຍກະແມ່ນນ້ຳມະນີ ຫົດຜົວຫົດເມຍກະຢາກແພງກັນກະແມ່ນນ້ຳມະນີ ຫົດກໍດີແລ້ວ ແລ້ວ ພະຍາເຈົ້າທີ່ລາຊະ ໄປເປັນມງຄຸນກະແມ່ນນ້ຳມະນີ ນຳອຳນາດສົມບັດຢ່າງມົງຄຸນ ຫົດຄົນທຸກຄົນຈົນໃຫ້ຄົນດູແລ ຫົດຄົນເຖົ້າແຕ່ລະການກະແມ່ນນ້ຳມະນີ ຫົດເຖົ້າເປັນດາວເປັນຮ້ອຍກະແມ່ນນ້ຳມະນີ ຫົດດີນ້ອຍກັບດາວດີໃດກະແມ່ນນ້ຳມະນີ ຫົດເຈົ້າຫົດນາຍ
ຈູງເຈົ້າບ່າວເจ้าสาวเข้าหอพี่น้อง หำ หำ อย่าบังกล้องเอื้อย เบิ่งป้อนไข่นี่ ไว้แล้วคันนี่ พวกเขาจนด้านเลย
บ่เคยป้อนจักเทื่อ
ฮะ บ่เคยป้อนจักเทื่อบ่ หาลองมึงดู จ้ำหมากพริกสีเผ็ดๆ จั่งใจกัดใจเค็ม
เกลือนี่บ่ใส่บ่
ใส่ เอาทุกอย่างหั้นแหละ จ้ำทุกอย่างคือ เออ หรือว่า
ไม่ได้บ่
ไข่เด้สนะ
ไข่
อ่ะ เจอมืออันหมอสื่อบ่ล้างก็เอาแน่เด้อ <laughs> เอา พร้อมกันนะแม่
ก็ตัวนี้เด้
ไข่ก็บ่มีเนาะตัวนี้ เออ เอา สามคำแต่ว่า
สามคำบ่
<laughs>
คำเดียวอิ่ม
อ่ะ เอาเลยเด้อ บาดนี้พี่น้องเอ้ย เอาคำนี้เด้สนะ พร้อมกันแต่ว่า พร้อมกัน
จับมาได้เลย
จ้ำไข่เอา เออ อ่ะ มันยังเป็นไป <laughs> เอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาอีกคำสุดท้าย อดอื่นเอา คำสุดท้าย
แต่มันหลายเด้อ
<laughs> หาน้ำมาด่วนโลดขนาดนี้ เบิ่งคักเลย
นี่นะ
จอกก็มีบ่ จอกมาไหนนะ เออ บ่ อ้าว กินน้ำบัดนี้ เจ้าสาวก็นักขนตาเลย สาวเบิ่ง พาบ่ใครก็อันหยินบาดนี้ อ้าว กินน้ำ
กินเบิดแม่ไข่
แล้วบัดนี้
เอาไปให้ในภาคเขาเลย
ไผเป็นเขยปลอม ไผปลอมอันนะบ่ ไผปลอม
เด้ เขยปลอมอยู่เนาะ
เออ อันทางผู้ ทางอันผัวโตกะผูกขวัญให้เขาแหน่เด้อหำ มันจั่งแก้ อีร้อยนี่กะให้นางแพรผูกให้ ผูกแขน ใส่เงินเท่าใดก็ใส่
เด้นี่
บ่แล้ว บ่แล้วจั่งผูก หมู่เจ้าบ่าวกินจีน โอ้ย เผ็ดบ่ <laughs> กินน้ำอีกเฮ้ย ผ้าขวัญก็เป็นผ้าขวัญยางเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้หยิบ เอาเป็นยาง เอาเสาก็จะเอามา เออ บ่ไหวกับขนตาแหละบัดนี้เจ้าสาว กาวมันเถอะ กาวมันติด <laughs> หันมาดูนางบัดนี้แพ้ ดึงออกเลยพ่อเด้อ พ่อตะขนตาหั้นแล้ว กาวมันแหน่นเด้ นี่สิเป็นทางนอกเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน